ไฟไหม้ไฟไหม้สอนสอน สอนไฟไหม้โอ้ย
ยังของมึงวะ
ไฟไหม้อยู่เนี่ย
โอ้ยเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเบิ่งดีๆผมยังฮ้อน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 
เกือบโอ้ย
มึงเฮ็ดจังได๋ดิ
โมโหแล้วกูจะใส่กับไฟไหม้แล้ว
โอ้ห่วงเลย
โอ้ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้อยู่กับผม Ma-o เช่นเดิมนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาเยี่ยมบักสอนนะฮะหรือว่าบักสอนพาเสือกนั่นแหละทุกคนตอนนี้นะฮะผมอยู่ที่นามันแล้วนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่ามันอยู่ไหนนะครับเดี๋ยวลองไปดูกันครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนของนานะฮะโทรหาก็บ่รับเอาขึ้นเอาไป
ยากบ่
ยากชีวิตกู เอา ส่งก็ขาดมาเดซู
เออสิมาเฮ็ดหยังมื้อนี้
ไปไปไป อันมาหากินข้าวต้องเพิ่นมีข้าวยังให้กิน
เลี้ยงข้าวติ
มาหาอืม
บื้อชีวิต
อยากกินปลานะ
<laughs>
ไปตัวบัดนี้ซู
ไปไหน
หาบักสอน หาว่าพ่ออยู่นึกว่าเอามาขาเว้ยเบิ่งทางดูมึงเบิ่งทางดูน่ะ
ยากบ่
ไปไป กูว่าเอากูมาขาตัวสู
อีหลี ยากบ่
เออ
ไกลก็ไกล
มาไก่พ่อ ได้กินปลาบ่นอกกู
กินหยังกินอันนี้
กูอยากกินปลา มีให้กูกินมั้งนี่มันพรีเซนต์มาว่าปลาเพิ่นน่ะดีหลายปลาสวนเพิ่นน่ะหลายว่าซั่นเอามาตัวจานกู คู่บา
เอาตัว ไปตัว
มันบอกเดียวนี่มันบอกเดียวนี่
ฮอดแล้วติ
แม่นบ่ล่ะสู
ฮอดแล้วติ
มันแม่นบ่ ไป
นี่ครับ แม่นบ่ล่ะ โอ้
จาก คุณมึงว่ากูรถกูกระบะวะฮะ ฮะ มันว่ารถกูกระบะ เสียงก็บ่เห็นมันนี่โอ้ย เสียงรถ ชีวิตกู
ชีวิต <laughs> ไปเด้อ
แม่นมันบ่วะ ไอ้ไอ้ โอ้ยอยากสอนบ่เอ้ย อาจารย์ มึงว่ากูมาข่าวบ่ ฮะ
หรือว่าสอดพี่
กูอยากกินปลา
ว่าว่า
ไปไปไปหามันก่อนถู จะเฝ้าจะเฝ้า
เออ ปลาตื่นเบิดเด้น่ะ
โอ้ยหาปลาตัวนี้ เห็นยังกันอ่ะ
คือว่าสอดพอดพี่เลย
มาหาแล้ว เป็นได้ซุมื้อนี่
สบายดีแต่บ่มีแห้งปะ
เป็นหยังคือบ่มีแฮง
บ่ได้ บ่ได้ขา
มึงเห็นหยังเดียวเนี่ย ฮะ
เก็บปอ
ฮะ
เก็บปอ
ชัดชัด
กูบอกว่ากูเกียร์ปลา
อ๋อ
ท่าดิปะ
โอ้ปลาลายบ่วะสู
หลายเติบอยู่ลงประมาณสามอ่ะ
มื้อนี้มากินปลาเด้
กินยังบ่ได้มันยังบ่ใหญ่แบบนี้ตั้งใจมากินปลามาหากูอ่ะ
เอา แม่นหิวปลาตัว
นี่แต่ไก่ละปลากินยังบ่ได้
กูอยากปลามาไก่ยังมึงเกลือปลา มึงเฮ็ดหยังซูมื้อนี้
โอ้กะ
เฮ็ดซ่องเฮ็ดหยังวะ
แม่นแม่นเฮ็ดเฮ็ดซ่อง
ติ๊กตอก
ทั้ง TikTok ทั้ง YouTube เลยใน YouTube ไอ้สอนคนโก้ใน TikTok กับไอ้สอนคนโก้นี่ขึ้นมานี่เลยนี่ขึ้นมานี่เลย
ขึ้นยากไฟอีกคนนี้ยากตัดอีกเอา
ขึ้นมานี่เลยไอ้สอนคนโก้
กูมาหามึงเนี่ย
YouTube กับ TikTok เนี่ยขึ้นมานี่เลย
เออ
มีเพลงครับ
เพลงหยังอยู่กันดิ
อ่าเจ็บปวดชั่วคราวเจ็บปวดชั่วคราว
ลองลองลองอย่างไรลองอย่างไร ท่อนแรกท่อนแรก
การโอ้ท่อนแรกเอาไอ้เหี้ยกูจะลองฮุกไอ้กูท่อนแรกซะงั้นไอ้เหี้ย
ท่อนแรก ท่อนแรก
ตั้งใจ
ใจว่าสิฮักก็โดนหักหลัง
เอาบ่ย่างกับลังบ่
เดินไปไอ้ควยเลย โอ
เพล้งจากวิวหรอ
หนึ่งแล้วนะ
หนึ่งล้าน
หนึ่งพันวิว
โอ้ ว่าไหนวะกูกู คำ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 
คุยก่อนคุยก่อน
กูมาอย่างนี้
เป็นไงมึงมึงสมือเป็นไง
สินั่งบ่เอานั่งก็นั่งเอากูก็นั่งก่อนอยู่
นั่ง อุ้ย โอ้ย
จะมันปึกแบบนี้ บ่พ่อกันโดนไล่เอาเคลียร์เคลียร์
กูสิตกบ่อปลาได้บัดนี้
เอานั่งนั่ง
เป็นไงเป็นไงสมือนี่
ทุกมันนี้เฮ็ดซ่อง YouTube
เฮ็ดสอง เป็นไงนะ
คนติดตามสามมาเด้
อ่าสามล้านคนเลย
สามร้อยแล้ว
เฮ้ยคนเรามันค่อยๆเป็นค่อยๆไปแรกๆเข้ากับฮัดยางก่อนละ
อืมกูก็
อืม
คน
ย่างโดนโพสต์นะ
เอ
กูก็ค่อย
อยางมาหลายปี
กูก็ค่อยคักค่อยเนี่ยเว้ย
เออ โอ้
กูโดนกูครับ
เขาบริพอกันโดนเป็นไงวะ ตั้งแต่เรียนจบ
เออสามบ่สามสี่ปีบ่อันเนาะ
ประมาณประมาณนั้น
อืม
ขึ้นรูปสมัยสมัยเขากอดข้อท้ายลงกันอะ
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนรูปอยู่ไหนรูปอยู่สิ
โยมมองไหนมองนึกอะนี่เลยคือว่าเดี๋ยวมาสอนที่ใดก่อน
พอเห็นตัวว่างอะนะก็เลยแบบ
เออว่างว่างว่างจัดเลยช่วงนี้
อืมเห็นสตอรี่ตัวแบบ อันตกปลาตกหยังก็เลยมาเอออยากกินปลา
เออ มา ว่างว่างจัดช่วงนี้
เออ อันนี้หน้าไผนี่หน้าโตปะ
หน้าห้องหน้าห้อง
โอ้คืออุดม
อุดมสมบูรณ์
คือเอออุดมสุขแกกูสิบอกยังกูดิ เอามา ล่องเกลือปลาดูเป็นยังไงปะ
จะกินปลาดิ
อืม
มามาใส่ก่อนดิมาใส่ในเมืองป่ะ
แม่นนั่นในเมืองหมดละเส้นทันหมดละ
โอ้มันเกี่ยวแต่ว่าใจรัก
มันต้องโยนอย่างนี้บ่
เออ มาใส่เส้นท่านเด็กในเมืองตัวนี่
แมน แมน
มึงเคยลงสางทีป่ะ
บอบอ
บ่เคยเลยป่ะ
เออเห็นแต่สระน้ำสระหยังซื่อ
บ่อยากลองเปลี่ยนมันไง เออ อยากกินปลาป่ะ
ๆแมน
กินปลาดิ
เออ
เอาเอา
เออ
เอา
โอ้ยบักฉากเอ้ย กูก็โดนเนี่ย
เด็ก
อาหารปากกู
เด็กเด็กอยากกินปลาหาเอาเพื่อน
โอ้ยกูปากเองพ่อ
หาเอา เออหาเอา
กูซื้อตลาดดีกว่าอาจารย์ โอ้ย
มามามาขึ้นมากูมี
ก็เห็นกูคักเนาะเอาเอาซื้อซื้อซื้อมาดิ
กูมีตะไคร้หลายมึงกินอ่ะ
กูอยากกินปลา เกือบกู มีงูปะดิ ฮะ
มีแล้วบ่บ่มีถ้ามี
บ่ฮู้
ถ้ามีมันสิเฮากันหรอก
งูเห่า ก็เห็นกูคักกูว่ามีไผซอยกูพร้อม เกือบมารุดมาดิ
ขึ้นมา
เออขึ้นได้แล้ว
ขึ้นมา ขึ้นมา
กูกล่าวนะจะเห็นกูจะเห็นกูเอากูขึ้น
ไปเกียร์พร้อมดิถอดเกือบพร้อมดิเมื่อกี้
โอ้ ถ้าฟังเกิดความมา
เฮ้ยกูกูบริเนเด้อ
กูก็กูก็มาเรียนกูก็อยากเรียนพ่อ ดอกแรกนะฮะ
ไปไปสิว่า
อ่ะวันนี้
มาหาอยากกินอยากกินปลา
อืมอยากกินปลา
บ่มีบ่มีปลากินมีแต่ไก่
กูไปง้มแล้วเมื่อกี้กูง้มปลา
หลักฐานเปียกๆเลยอะ
หนาวอีกวันเดียวโอ้กูเนี่ยอยากกินปลา
มึงอยากกินปลา
เออ
กูไม่มีปลามึงกิน
นี่ยังมาเนี่ย
กูมีแต่ไก่มึงได้ยินว่าเสียง
กูอยากกินปลาได้เอาใส่ไก่มึงมาเนี่ย
ถ้าเบิ่งกูลกคนมาพร้อมอ่ะ
แม่นบ่
ใส่ถุงหูหิวมาพร้อมอ่ะ
มันแม่นตลาดเด้บ่เอาเด้
ว่า กูดีดนิ้วนี่คือแบบใส่ถุงหูหิวให้พร้อมอ่ะ
เออเอากูสิทาเบิ่งเอา
เนี่ยเฮ้ยแหม
เฮ้ย โอ้ไก่บน
ใส่ถุงหูหิวพร้อมมึงเชื่อกูป่ะนี่
ลงคนเลยวะ
ลกคนพร้อม
ตลาดลงคนเลย
เครื่องในกับเหลือ ไปไปกูจะว่าไปเห็ดไก่อบเฟียงเดี๋ยวขึ้น
เป็นกล้องแม่นบ่มันเป็นกล้องบ่
เหลือแต่มึงอ่ะ
เอากูเห็นมันเป็นกล้อง
ที่ใส่ให้ก็ได้
เอาให้ให้เอากินได้บ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงขึ้นรูปเนี่ยมึงขึ้นรูป แจกเออ
อ๋อจังสิเออเอาพ่อเห็นอยู่พ่อเห็น
เออเออ เออสักนายสักนายสักนายเพียงกูแทรกขึ้นมาเนี่ย การโอ้ครับคือการเจ็บปวดชั่วคราวเนี่ย
การอกหักเป็นการเจ็บปวดชั่วคราว มันเป็นเรื่องราวของเฮาที่ผิดหวัง เจ็บแน่ก็บ่เป็นหยัง แค่ถูกหัก
ไปไสบัดนี้ มันเดี๋ยวย่าท่าถือเพิ่น
หาหมองเนี่ยหาหมองตัว หาหมองลงตัวแบบนี้ บ่ลงน้ำเด้อ ใช้ซ้อนกูเห็นดูแบบนี้
เอาเลยป่ะนี่
เอาเลยเหรอ เอาแล้วจนกูเปียกจนขาส่งมุนอุ้ยปุ้ยมาแกกินแต่เราไปวันนี้
เอา เอาเอาเอา
มีดกับพวกเขา
ปกไก่ต้องมีคนใหม่
อกหักล่ะฮะ
ลองสิสัตว์
กูบอกไว้เลยคนเก่าเขาน่ะทำมาดีแต่มึงอะธรรมดา
คลิปกู เริ่มจากทุกกระเทียมกันมึงอ่ะ เออนั่นน่ะ
ตัว
เว้ยเอาเล็กๆกว่านี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวฟัง เดี๋ยวประมาณนี้ในใส่ชีวิตในอุดรเดี๋ยวนี้ชั่วโมงนี้เฮ็ดเฮ็ด
คือแต่ก่อนล่ะ <laughs> มุนอุยปุยคือแต่ก่อน
เฮ็ดซ่องเป็นรักบ่
แม่นเฮ็ดซองเป็นหลัก
เดี๋ยวผู้สาวเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้
แม่นผู้สาวเฮ็ดงานวสันต์
ว่าสันอยู่ในเส้นทาง
อืม วสันต์แม่น
โอ้มันแต่ทั้งนั้นเนาะ
มันได้ขายของแล้ว
ถ้าบ้านทั้งบ้านในเฮาเนาะ
อืม
เขาเจ้าก็สิเฮ็ดไปพร้อมกินเหล้าไปพร้อมเด้เคยเคยกินเหล้าขาวเที่ยว
เฮ้อบ่เคยเลย
ไววิสกี้อ่ะ
บ่เคย
บ่เคย
แม่น
เดี๋ยว
หลายบ่น่ะนี่
แล้วแต่มัก
อืม
อืม
ใส่อะไรก็เข้มตัว
ขันเลยมึงขันเลย
มึงคือบ่คันกูถาเบิ่งอยู่
กูอยากให้มึงเฮ็ด
เอามึง
กูอยาก
มึงก็ มึงก็ยุ่งไปตัวอาจารย์
กูอยากให้มึงเฮ็ดกูอยากให้แบบมึงได้รู้วิธี
กูอยากมากิน วิธีอ่ะ
เออกูเฮ็ดหลายแล้วกูอยาก
กูอยากเห็นกูไม่ว่าแม่นยังหรอกกูอยากเห็น
ว่ากูอยากเห็นมึง
กูคันใดเด้กูว่ายากว่ายากเด้แต่กูอยากเห็น
เออมึง เออกูก็คันได้แต่กูอยากเห็นมึงเฮ็ด
เอ้า
เพราะมึงยังบ่เคยเฮ็ด
แมนกูบ่กล้า
กูเฮ็ดกูเฮ็ดหลายเทื่อแล้ว
หามันบ่แซ่บมา
มันบ่เกี่ยวอะไร
มึงมึงเฮ็ดดูเนาะมันสิแซ่บ
แซ่บบ่เป็นหยังก็คือนี่กูกากาสัดส่วนมึงแล้วคือมึงต้องมึงต้องคันอะจากนั้นนี่รูปรูปรูป
เออ ต้องกูเท่านั้นจากกล้องก็ว่าได้
เออต้องรูปรูป บ่ได้
มามามาขัดโด
เศร้าเศร้าเศร้า
ต้องกู
เออคันกันรูปรูปแบบให้มันเข้ากัน
อีหลีสิ
เออ
ก็เบิ่งคักเบิ่งแน่เว้ยจักสิหยุ่มหยังก่อนเว้ย
แก่ข้าว
กูคันอยู่อาจารย์
เฮ้ยแก่ข้าว
กินได้ปะ
เออนำกันนำกัน
มันหลายไปบ่วะ
เฮ้ย
อื่นเอียบ
บ่เคย
คือหนาวคือเป็นหนาวหนาววะเลยจังไงวะ
บ่เคยกินมาก่อนเลยเห็นปะ
แมน จากกล้องความแบบมามามา
เออแก่ข้าวเอ้ย
โอ้ย
ม
โอ
เศร้า
า
้ยเอ้ย นำกันนำกัน
เฮ้ยมักมักมัก
เออ เออ
โอ้จับมือเลย
โอ้ย
เอ้ย
เมาแล้วจ้า โอ้ยมีก่อนกูเมาอ่ะ มึงเชื่อใจกูปะ
เสือเสือกูเสือ
กูคือบ่เชื่อใจ
มึงถอดมาเนาะได้กินมันนอกกู
เดี๋ยวเฟี้ยงมาเดี๋ยวเฟี้ยงมา
ไปไปใส่ครับ
เอาฟัง หอบไม่ไรเลยวะ
นี่ใส่อะไรเขาบอกเห็นสี่หน้าสี่หลัง
นี่ไหม
จักสี่ไปใส่
นี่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 มึงเห็นมากวางทางกันแน่เนี่ย นี่
นี่นี่เต้
อันนี้ก็ได้
จักสี่ไปใส่มาดิ
นี่คนกูไม่เห็นนี่
ได้เหรอเนี่ย
อันนี้อันนี้มึงเอานี่
นี่เต้
เออ หอบไปไรหอบไปไรได้หลายเลยล่ะ
โอ้ยดีแล้ววะ
ดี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 
ไปใส่นี่
คือยังล่ะสังกะสีอันเดียวเข้าล่ะ โอ้โหรถเข็นซะ
ผมพี่
โอ้ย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 
เอ้ามาเฮียตัวไหน เดี๋ยวรอดูนะครับว่า ผมจะได้กินหรือเปล่านะฮะตอนนี้เมาไปแล้วนะฮะนิดนึง
เนี่ยมันขวมด้วยเหรอ
เฮ้ยเฮ้ย
ครับครับ มูพระลาพ่นผม
เป็นยังว่าพระลาเพื่อนบอกเฮ้ย ถึงดังถึงดัง มาเอาดิวันนี้ขออนุญาตมาไปก่อนมาเอาดิ
ลา
ลาวะ
โอ้
หอนอยู่ดิสู ไก่ยังบ่สุกกันนี่ อีกจักหน่อย
โอ้ย มึงซื้อมาในเมืองมึงได้กินแล้วบัดนี้นะ
เอากูอยากเฮ็ดจังซี่กิน
โอ้มักยากมึงนี่ว่า ไม่หมดบาดเลย
ก็ทำไมหาก่อนหาก่อน
เออตายอยู่ นายมึงเว้ยมักยากๆง่ายเร็วง่ายๆซื้อเขายางมาให้แล้วปิ้นมาให้แล้วบ่ซื้อมากิน
มากอย่าง บ่เชื่อ
เออไก่วิทรงวิเชียนมึงก็บ่ซื้อมากิน
มันยาก มันมันยากเท่านี้นะ
มา โอ้อ๋อมันบ่ได้อรรถรส
แม่น้ำจิ้มไผเฮ็ดบ่เนี่ย
ยังบ่มี
บ่มีคนเฮ็ดบ่
บ่มีบักพริกต่ำ
โอ้ยสิได้กินจักโมงแล้วบัดนี้ตั้งแต่สี่โมงเอาจนห้าโมงกว่า
นัดกูจังม่งอ่ะ
นัดบ่ายสิหนึ่งเลยนึง
ไอ้เหี้ยมาถึงบ่ายสามไปเหี้ยโอ้โห
โอ้
เปิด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  ว่ามันสุกไหม
มาสุกสุก สุกแล้วไปเอามึงมา
กูว่าไก่สุก
อ่ากูว่าบ่ท่านสุกเหรอ
มา เอามาลุ้นลุ้นลุ้น เฮ้
เฮ้ย
ยได้อยู่
ไม่หอบหน่อย
เออ จังหวะนี้สาวตึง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 
ๆของสัตว์ ไปมิดมิดกูว่าละนี่ดึงข้างขึ้น เอามา คนล่างเออ
มันตุ๊กตาเว้ย
เนาะสัน กูว่าขาดไงดีกว่า
สถานนี้
โอ้นี่นี่
ขาดในล่างแล้วไปนี่ จักใส่
นี่ทำอะไร
เจ้าเฮียเจ้าเฮียบ่นี่
โอ้ยได้การอยู่ดิ
แมนตัวใหม่ตัว
บ่ใหม่บ่ใหม่กำลังพอดี
แต่เป็นเป็นตาแสบอยู่อาจารย์เบิ่งดู
แซ่บแซ่บ
แสบอยู่ไปว่าบ่แสบอ่ะเนี่ย เอาสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับ
บ่ไผ
บอกกล้องกูเลยนะกล้องเบิ้งกล้องเลยนะข้าได้กินแต่ไก่เว้ยเออโอเคใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยแล้วกันนะฮะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อย่าลืมไปซ่องไอสอนคนโกนะครับไอสอนคนโกขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดทั้งติ๊ก
กลับมาบอกแต่แต่แรกโอ้ยมาบอกเลย
ทั้งทั้งทั้งติ๊กตอกทั้งอะไรนะ
ทั้งยูทูบ
โอเคครับสวัสดีครับไปละ
บาย อีกเยอะ